สวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้จะพามาชม แว้กค่ะ แว้กลายยา ของภาคเหนือนะจ๊ะ ลายยาแบบนี้แล้วก็ที่นั่งเบาะเกาหลี มันโอเคอ่ะมันได้อ่ะจ้ะ ไม่ปวดหัวเข่าไม่เมื่อยไม่เหนื่อย เราอยากจะ สบายๆแล้วไม่ต้องงอเข่าจ้ะ เบาะนี่อยากจะลุกไปไหนก็ลุกได้จ้ะอยากจะเดินไปไหนก็เดินได้มาติดตูดตัวเองได้ตลอดเลยจ้ะ แว้กนี่อ้อซื้อมาสองร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะอ้อซื้อในเพจ อ้อไม่ได้ขายนะจ๊ะอ้อมารีวิวให้ดูเฉยๆว่า มันใช้งานยังไง เห็นเออซื้อมาแล้วก็อยาก ให้ดูแล้วก็อ้อว่ามันดีอ่ะพี่บางคนก็บอกว่ามันไม่คมเนาะ ไม่รู้เขาซื้อเจ้าไหน แต่ของอ้อนี่อ้อว่าคมจ้ะสองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งแล้ว เก้าอี้เบาะนั่งเกาหลีนี่อ้อซื้อมาอ่าใน Shopee สิบหกเซน สามร้อยสิบเอ็ดบาทยังไม่รวมส่งเลยจ้ะ ก็ถามว่าแพงไหมสำหรับอ้อว่าไม่แพงจ้ะเพราะอ้อเคยซื้อ อันละเจ็ดร้อยบาทมาแล้วจ้ะ อันนี้มันสิบหกเซนจ้ะถ้าเกิดว่าใครตัวเตี้ยตัวสั้นอ้อว่า อ่าสิบสามเซนกำลังจะพอดีจ้ะ เห็นไหม มันติดตูดนั่งสบายสบายจ้ะแต่ก็ระวังจะโหงยหลังด้วยจ้ะ หงายหลังได้จ้ะต้องนั่งระวังระวัง ถ้าใครยังไม่ชินด้วยจ้ะ